ปวดหลังจากสาเหตุของหมอนรองกระดูกปลิ้น เอาสองท่าง่ายๆนี้ไปฝึกกันนะคะอ่ะ หมอนนะคะ เอามาเป็นตัวช่วยได้ ใครไม่มีหมอนไม่เป็นไรนะคะ นอนราบลงกับพื้นด้วยเอาหน้าท้องเนี่ยลงไปกับเสื่อได้เลยนะคะ สังเกตนะคะ หมอนเนี่ยจะอยู่บริเวณที่อยู่ระหว่างช่องท้องกับสะโพกของเรา เพราะว่าเขาจะช่วยงัดให้กระดูกของเราเนี่ยขึ้นมาเรียงกันได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็จะช่วยลดอาการปวดที่หลังของเราช่วยลดแรงกดทับลงนิดนึงเนาะ จากนั้นแล้วนะคะ เราจะค่อยๆเอามือค่ะ ขนาบเอาไว้ที่ข้างลำตัวนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าครูจะค่อยๆดันหน้าอกลงนะคะ หัวไหล่เนี่ยกดลง แล้วก็เชิดคางมองไปข้างหน้า แค่นี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะค้างเอาไว้ ห้าถึงสิบ ลมหายใจง่ายๆนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง และค่อยๆเอามือมาไว้ที่ข้างหน้า พัก นอนราบลงกับพื้น หายใจเข้าลึก และออกยาว และค่อยๆกลับมาที่ข้างหน้าใหม่ กลับมาที่เดิมค่ะ ท่าสฟิงซ์นะ ยกหน้าอก ขึ้น กดหัวไหล่ลงนะคะ เราจะพยายามผายหน้าอก และที่สำคัญนะ ในช่วงหลังของเรานะคะ เราจะค่อยๆ เชิดขึ้นเนี่ย เวลาที่เราเชิดขึ้นเนาะ เขาก็จะไปช่วยผลักให้หมอนรองกระดูกที่ปลิ้นออกมานั่นเองเนาะ ให้กลับเข้าที่ไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะท่านี้อาการนี้เราต้อง ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความ ใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารักษากันต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าง่ายๆทำบ่อยๆนะคะ รับรองว่าจะดีขึ้นแน่นอน อ่า อันนี้เซตที่สองนะคะ ท่านี้เนี่ยก็ทำได้เลย สาม ห้า หรือ สิบ เซตได้เลยนะคะ อ่ะ จากนั้นแล้วเราถ้าเกิดว่าใครไปต่อได้เนาะ จากท่านี้นะคะ สามารถขึ้นไปเป็นท่า อ่ะ ขยับตัวมาด้านหน้าหน่อย นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมาไปเป็นท่างูเห่า จากท่าสฟิงซ์นะคะ ใครไปต่อได้ขึ้นมาเป็นท่างูเห่า ถ้าขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า อืม มันปวด มันทนไม่ไหว แรงกดทับเยอะเกินไป ให้งอข้อศอกค่ะ แล้วก็กลับลงมาเป็นท่าสฟิงซ์นะ สองท่าง่ายๆนี้เอาไปฝึกได้บ่อยๆ ทุกๆวันเลยนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เราจะไม่ฝืนตัวเองนะคะ อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะๆด้วยนะคะ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครู วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ Namaste สวัสดีค่ะ